สบายดีพี่น้องบ่าวดาวกำลังต่อยบักหอยพี่น้องต่อยก้นบักหอยจูบ ได้ยังไปผ่านะ อาบน้ำแล้วแหละแม่นบ่ สบายดีปะลุงดู
สบายดีปะลุง
จ้ะคือหือคือชิ
พาไปกินขนมหน่อยเด้อ
แต่ละมื้อทำได้ยังได้นะพี่น้องเอ้ย ให้ไปพาไปซื้อขนม ขี้มูกน่ะแห้งแล้วบ่ พูน เสียงสูบบ่เป็นเสียงปักเลอ เสียงกึโลด พูน พี่น้องเอ้ย
พาไปซื้อเด้อแม่
บักหอยพี่น้อง บ่าวดาวเพิ่นต่อย
แม่พาไปซื้อเด้อ
สบายดีเนาะ ต่อยก้นบักหอย
ฮะ
พาไปซื้อเด้อ
โอ้ย บังคับบ่เดี๋ยวนี้นะฮะ
ไผขี้ดื้อบ่ให้เล่นนำ
นางก็ตำข้าวเบือมาจนแหลกได้ ตำข้าวเบือกับแม่น้ำ ไปยกมาดูนะ ยกครกมาดู ไปยกครกมาให้ป้าลุงเบิ่งดู ไผตำเนี่ย โอ้ย เก่งได๋ ไปยกมา ใช่ ปงลง ปงลงบัดนี้ ปงลง เออ ตำมึงดู นางก็ซอยตำอยู่ได้พี่น้อง ตำข้าวเบือ กำลังจะแกงบักหอยกินยามแลงๆ ตำข้าวเบือกับยายนางพี่น้อง อ่อมเนาะ จะอ่อม อ่อมใส่ผักกาดกับผักชี แล้วเดี๋ยวจะไปเก็บผักบัวมาในสวนจักหน่อยหนึ่ง พอได้มาอ่อมแซ่บๆ กิน บ่าวดาวมาแต่ไสนี่
มาแต่ใส่กับหนู
มาแต่ใส่กับหนู
มาแต่ใส่กับดักหนูพี่น้องเอ้ย แล้วก็มา
มาก็มา
คิดว่าหยัง คิดว่าไปเตะต่อ บอก
นี่คือได้ยินเสียงอยู่ บ่แม่นติเนาะ
ทางคุณเนยไปนำเห็นบ่
เนยบ่เห็นฮอดรถอีพ่อเนยวะ เฮาก็มาแล้ว น้องเนยไปนำพ่อเพิ่นพี่น้อง แต่บ่เห็นรถพ่อดาวเพิ่น เพิ่นก็เลยมา บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง อากาศหนาวๆ ใครแต่น้องเนยอาบน้ำแล้ว ไผอาบน้ำให้มื้อนี้
แม่เฒ่า
แม่เฒ่าอาบให้คู่มื้อ
สำหรับเงินจักพัน
เงิน 2,000 พ่อใหญ่เอาให้
เห็นบ่ เห็นเงินเหรอวะ
มันสิเสียก่อนไปซื้อแล้วนั่นน่ะนะ มันสิไปเสียก่อนแหละ เพื่อสิได้แต่ละหมาก ต่อยก้นบักหอยบ่แม่นของง่าย ไผฮู้วิธีแบบต่อยมันง่ายๆ บอกให้เด้อพี่น้องเอ้ย ยามมันเอามือนี่ เฮาก็ต่อยไปได้หลายหน่วยเติบเลย ใช้เงินนะ แม่นเฮ็ดเสียแล้วบ่จัก
เออ
หุ่นนะพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนแกงพี่น้อง เสียงหัวสะขับเทียงเลย
อ่อมหมักขี้หอยพี่น้อง บ้านทางเอิ้นหมักขี้หอยที่แท้ก็คือหอย
เอาพี่น้องแกงคือ อ่อมคือแกงหน่อไม้แหละ จะแกงจักอ่อมเลย ใส่ยะนางใส่ข้าวเบื่อน้ำพี่น้อง มันก็สิแตกต่าง กับอันแกงเขียดธรรมดานะเพราะว่าอันนี้เขาใส่ข้าวเบื่อ เขาอ่อมเลย อ่อมก็คืออ่อมเลยเนาะอันนี้แกงเลย สรุปนะอ่อมเลยพี่น้อง
แกงอ่อม มาเดียวจบเลยแกงอ่อม
ผักของเฮาก็ล้างไว้แล้วเลย มันคือมีผักยังไง มีผักบัวผักกาดแล้วก็ผักขะแยง ผักชีลาวโอ้ยผักชี ต้นหอมผักชี นี่แหละผักใส่ผักเข้าใส่ ถากบวบสุกจักหน้อยจังพริกผักอันนี้ลงใส่พี่น้องแกงมะฮอยนี่ บ่ต้องแกงเฮิงก็ได้ เพราะว่าแกง จุดหลักๆคือมีแต่บักฮอยเนาะเลยแกงอย่างอื่นรวม
ให้กับเรือสุกแล้วก็ปรุงได้พี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วเราก็จะมาใส่ผักทีหลังผักแป๊บหนึ่งค่ะ
แต่ทางแบบว่าที่คักๆเนี่ยมีผักนางเลิศพี่น้อง ผักอีเลิศบ้านเฮาฮ้องนั่นแหละแซ่บ
แม่น อีเลิศเนาะ เข้าไปกินกับเหมียงคำค่ะนะ แต่อันนี้บ่มี เมี่ยงคำ ทำน้อย
เขาจะมาเอางัวเถิกเขาจะเอาพี่น้องทางอยู่ทงหน้าเอา
กินงัวแม่ตอนนี้
มันติดงัวแม่
ผักลงแล้วเดือดได้ที่แล้วพี่น้องมาบวบเฮาค่ะเป็นบวบหน่อยมันสุกไว ใส่ผักขะแยง มันเพิงบ่
ไปแล้ว
แกงอ่อมผักยามแลงๆมาเด้อพี่น้อง สีมือน้องน้ำแกงหอยครั้งแรกอันนี้
มาเอายังแม่
แกงอ่อมหอย ปกติมีแต่อันนั้นเราบ่เคยอ่อมหอยจักเทื่อดอก มีแต่แบบแกงน่ะเคยแกงอยู่ เคยแกง เสียงงัวเข้ามา เอ๊ะเนาะ
อีกมันจะเตะต่อ แต่เอาหน้า
นี่แหละพี่น้องอึบไว้จักหน่อยผักสุกปรุงได้เลยชิมมันก่อนไหม มันจะบ่ได้ชิม อร่อยแล้วพี่น้อง แซ่บสุดยอด สุกแล้วพี่น้องพร้อมเสิร์ฟเลย เอาหอย
อ่อมหอยแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องเอ้ย
ใส่ข้าวเบื่อ
ใส่บักบวบ
บ่ได้รักใส่มะขามนะ ปกติจะบ่ใส่มะขาม
แถมข้ามบ่
ตอนหนึ่ง แม่นบ่ได้
สองสาม
บ่เขาเก็บออกทัน
ห้องพักขะแยะบ่
ใส่ผักขะแยะนำพี่น้อง
อื้อหือพี่น้อง
ยอดพี่น้อง
พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
มาจ้ะ พร้อมเสิร์ฟ เก็บแจ่วปลาแดกก่อน
เรียบร้อยพี่น้องมาเด้อกินข้าว
มาเด้อพี่น้อง กินอ่อมหอยนำกันเด้อ
สวัสดีพี่น้องกินข้าวเด้อ
เอามาอีกมาอีก
อ่อมหอยโอ้ยไม่ไม่แม่
ไม่เหี้ย
แล้วก็ต่อย
ต่อยเบิดถึงอัน
แม่เราบ่อยากจุเนี่ย
ว่ามันหน่วยใหญ่กับผู้จูบแล้วเว้ย
โอ้ยมันก็ออกง่ายๆจูบหอยนำกันพี่น้อง
มันยังห่อน
สบายดีพี่น้องมากินข้าว
แรงอ่อมหอยแล้วบัดนี้
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
บวงก็จะ
เดี๋ยวเขาไปกินมันยังห่อน
เสิร์ฟเด้อ เอาหอยใส่ผักสะแงะ ผักมะแงะ
แจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้า
แสดงว่าซิวบ่
นี่ โอ้ แล้วก่อนเนาะ
เออมันเป็นแบบตอนน่ะ
อื้อหือ
ดูเป็นยังห่อนแฮง
สุกยากฮะ
มันตุ๋ยเนาะ
เราจะได้กินอ่อมหอย ขาดยังผักอีเลิศก็ผัก ผักยังวะล่ะ
ฟัง ไม่ใช่ บ่มีบนเฮือนเฮา รับบ่ได้
นี่ก็บ่ร้ายเขาจะมาเก็บอยู่
เจ้าเขาบอกคนอื่นเฮาก็
มีผักปังนะบ่ล่ะ
มีขันหัว
แต่เก่าทั้งเฮาเนาะเดี๋ยวเด่นบ่ชอดแต่ละปีแต่ปี
ผักกันลืมเนาะ
ผักปังมันหอนเด้ใบมัน
ผักปังของคนยางนะ
เรากินกับเจียวกับป้าน่ะ มันหลายเนาะ จนบ่เห็นหัว
คงเหรอมา
ปังเลย
จุกหอยเนาะ เสียงดัง หอยต้องจุ จุก็บอก
งอหมหอย
ตำยานางตำเอาได้
มันเหนียวก็
ใส่รสปรุง ถ้าหรือมาตำแจ่ว
รถได้กระเปื่องมาตายนั่นเดินเข้ากันนะแรง
เมื่อไปเลย
เมื่อไหร่เรารู้จัก
แม่ไฟเบิดไปแล้ว ขี่มายัง
ที่เขาก็จะ
ก็อุ่นได้ตายไว้
โอ้ตายเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวแปลงเนาะ
ตามมันเก่า รถยังคือการมันเก่ามันก็ตาย
มักตำแจ่วไว้ค่ะ ที่เขาลืมไว้ให้นางเหลี่ยมผมอ่ะ ไปเอา ไปลงเพื่อนเขาเลย
ตอนไหน
เอาสิคุณไปเอาก่อนบ่
ไม่ขึ้นแล้วเหมือนอย่าง
คนเฒ่า
ไม่ได้ขึ้นแล้วอามา อามา เขาบอกพอกินเนาะหลายคน
เขาเป็นเพื่อป่ะ
มาคนที่บ่ได้ไหมคะ
เนาะเนาะกันนะ เนาะ
เสาดินเนาะ ไปเสาคนเด้7-8 โมงแล้ว
เขาเห็นหูกว้างเติบแล้ว
เสาหักมาหายเสานี่ เรื่องมาท่านเนาะ
ขึ้นใหม่ไปแล้ว เอาใหม่ขึ้นแล้ว
ก็ซองเลย
เขาไปเห็นแอบให้เขาป่ะ
แอมก็จำนะฮะ แอม
มีแต่ ยกเสาแล้วก็ตีโค้งมุงค่ะ เดี๋ยวเบิ่งในคลิป พอเพื่อนน้องเหลี่ยมพี่น้องเบิ่งในคลิปทั่วกว้าง
กว้างเติบมาแล้ว
ได้ขี้ไผ่เกาะข้างใน เขาอยู่
ก็อยู่แล้วบัดนี้เขาก็สิได้อีกแล้วบัดนี้ ไปกระหองเนาะ
จุบหอย บ่ใหม่ละใหม่ดีกว่า
ใช่ปีใหม่ก็เฮ็ดกาแฟ เจ้าของหั่น กินเยอะนะ
ไปก็มีแต่สร้างแต่แป้งได้พี่น้อง
อืม
ที่เฮือนหลังงามๆต้องมันเดินเฮือนน้ำมุง เฮือนไทยก็ได้
เรื่องอะไรนะมันบอก เรื่องตะกลมอ่ะ
อืมทางใดทางใต้นะ
งามได้ อืม
เออ
ต้องมาดู
ต้องมาเดินนะบ่
พายซื้อขึ้นนะ
ตาละสี
อืม คือโทรศัพท์ขาวขึ้นขนาด
ทำไมหาใครเนาะ พวกไปหาเขาก็ได้บ่
เนื้อเขาสิเนี่ย
เขา ผู้เพื่อนแต่ว่า
เนื้อเขาทมดินให้ปูเลย
มันยิงเขาแล้วนะพวก
แม่
หืม
สวนกล้วยอ่ะ
อืมช่วยกล้วยเนาะแม่เนี่ย แม่เห็นตะกลมอยู่นะอยู่ว่า พวก
อืม
ถึงแห้ง
สุกยากเนาะ กินแกงอ่อมหอยตั้งจูบเอาพี่น้อง อืม
มันต้มเนาะ มันต้มจีบเนาะ
กินกันแก้วอัน
เผ็ดบ่เผ็ดอยู่
หีบเนาะ
ตีฮีจ้ะมันฮ้อน แน่นจึงเลย
อืม
ไปเจอหันสูงบ่ มันนี่ไปเล่นไปนำบ่
แซ่บขนาดเนาะ
นี่เล่นไปนำพ่อก่อนป่ะ
อืม
ก็ใช้บ่ให้รถเราป่ะ
เขาปริมาณหนึ่ง เขาไปใส่กลับเนาะ
เอออย่างพ่อ บ่ให้รถเด้เนาะ มันไปติดต่อ
ทีมงานเราเกลียดมากอีกแล้วพี่น้อง
เว้ย
แม่นบ่จ๊ะ
อืม
มืดบ้าน ได้หลายพี่น้อง
มันมีว่าสิยังแค่น้อยให้เอาบ่
อืม อืม
แค่น้อยจะค่ำว่าเขาจะได้หรอ
จะโป๊ะว่า
แต่โปรเต็งก็มีเนาะ นี่มาหายก็เลย แต่ตะโปเนี่ยกบตัวหนึ่ง ปลาตัวลำไป
เข้ามาเด็กจุ
เจ็บเป็นโมงเขาเมื่อ เขาไปเมื่อทาง เขาไปลงของใหญ่จ้ะเขาไปยังถึงหัวที่ลาด
อืม
เนี่ยเขาขึ้นมาหา
เออคืออะไร
เป็นไรเนาะ
เสียงแซวๆอยู่
ทีมงานลายเขียนใหม่เลย พี่ข่าวเด้อ <laughs> เงี้ยงไปขายบ่ เงี้ยงไปขายบ่คือไปกูมือแท้เดี๋ยวนี้ ไหวกินเขียดกูมืออะไรนี่ โอ้เฮ็ดแหง
อืมแห้งไว้
เฮ็ดแหงไปทอดกิน คืออยู่นั่นน่ะ เห็นไว้หลายๆเด้อจะไปแก้มน้ำ
คือโบราณคนมาเนี่ย
ฮะ เออได้บ่ยาก บอกกับพวกยังเขียดพี่น้อง
ได้ไหมลองทำอะไร
ออมมึงหอย มากมาแล้ว
เขาแซวเพิ่นพี่น้อง
แล้วแซ่บ เออ
คุณแม่ไปแล้ว
ก็มีเขาที่แซวเจียง เขาบ่ได้ไปยังมือที่
ที่งานมาหน่อยนั่นนะ
หมกมุน อันนี้ก็บ่
คือสิม่วนเนาะ บ่ได้เป็นหยังเสียจักมื้อ
มากันนะสุดยอดออมหอย บอกเลยที่นี่ทีเดียวแซ่บ
มื้ออื่นไปบ่ล่ะ
ไปยังเขียด ไป
ไปเถอะน้องเขา
จะไปทุ่งบ่
ไป เอานะ
มาสาโกมาก่อน ไปถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่ง
เพิ่นจะไปหายังเว้นเนาะ
เนี่ยไปนี่
ก็ยังเห็นแหงไปได้ค่ะกันนะ
โอ๊ยปีนั้นเห็นขับแล้วมันยังกระบักอันนี้ บ่ใหญ่เนาะ มันเป็นยังของคุณ
นอนใช้กระบอง
นอนอยู่บ้านออกมา
ตะกี้แต่กระบองเฮืองเนาะ อืมถามกัน
สบายดีพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องหลายที่เขามาเบิ่ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตาม
แม่นพี่น้อง ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง